นี่ค่ะทุกคนเก็บแป๊บเดียวเมื่อกี้ มะหม่อนนะคะมะหม่อน เพื่อน โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเอ ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะ น้องส้นอยู่ที่โคกหนองนานะคะ กับนี่เลยน้องเวียของเรานะคะ ตอนนี้กำลังโตเป็นบ่าวแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้นี่เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ มาเบิ่งต้นใบม่อนของเฮานี่ว่ามีมาก มันเริ่มจะสุกแล้วคือเป็นหมากที่กินตอนไหนก็คือปากแลแล้วก็แสบนะคะมันเป็นเปรี้ยวหวานเนาะแต่ลืมซื้ออ่ะวันนี้ใจว่าซื้ออย่างมัลเบอร์รี่ป่าวะ ไม่ <laughs> ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยว เอฟ ซี จะหัวเรอยอนนะคะ ซื้อว่ามากอย่างกันเนี้ยนี่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกแน่นะคะ กินเป็นอย่างเดียวอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาใบ อันนี้ลองตะกร้าเขาก่อน
ฮ่าน้องเวีย อ่ะนาว้
โอ นะคะนชาติก็มาค่ะทุกคน
นาวครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้มะนาวก็มีนะเยอะแยะ
เก็บมะนาวมาด้วย
ใช่
นี่นะคะ ทุกคนมาเบิ่งไกลๆวานต้นของมันนี่ โอ้ผลของมันต้นมาสันดูนะคะ อันนี้หมากที่สุกไปนะคะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้กำลังจะสุก อันนี้กำลังจะสุก อันนี้สุกแล้ว อันนี้ก็กำลัง อันนี้เหมือนเพิ่งจะเกิด เราจะลองเด็ดเนี่ย
เด็ดแล้วก็ชิม
แล้วเราก็จะกินเลยเหรอคะตอนนี้ไหนน้องเวีย นี่นี่นี่ นี่ค่ะทุกคน นี่นี่ค่ะทุกคน เราจะซิม หืม หวาน เปรี้ยวหวาน เป็นไงเวียแซ่บปะ
เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันมีง่าใดแน่นะคะ
เดี๋ยวก็วางไว้เลย
ไปเบิ่งไกลๆเลยเอามาเบิดแล้ว
เอาเวีย เดี๋ยวก็วางใกล้ก่อนตะกร้าลูก
งานนี้ก็เป็นหลายค่ะ อืม อืม ใช่ อืม แล้วก็ งานนี้ อืม อืม อืมถ้าเบิ่งนึกว่าหนอนน้อยนะคะ แต่ว่าอร่อยมากอันนี้นะ ถ้าบริยาเนาะคือจังบงคนนี่แหละ สูงอยู่สูงสูงก็มีค่ะทุกคน เนี่ยบอก อันนี้
เดี๋ยวลองชิมดิ เออเอาลองชิมอันนี้มันจะเปรี้ยวกว่าเอาไปลองชิมดูดิ
ไม่เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชิมชิมเร็ว ชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยวขอเยอะกว่านี้
เรียกวางตะกร้าไว้ก่อน แล้วค่อยดึงลงมาได้ นั่นอะไร โอ้ต้องเอาแนวมาจ่องลูกไปเอาไม้มาจ่อง เออโน้นโน้นนี่
โอ้แย่ละ
เก็บเลย
อุ้ยมีมดด้วย มีมดนะคะ เดี๋ยวมดกัดเรา สูงสูง
ดึงลงมาลูกดึงลงมา
โอ้
เออดึงลงมาเยอะๆเลย
มดดีแล้ว
อาเวียไปเก็บนู่นป้าเป็นคนจ่องให้
อันนี้หักแล้วแต่อร่อย
อะไรอย่างเนี้ย ลายโดกอีหลีค่ะทุกคนสงสัยย่ามนี้นะเป็นย่ามของน้องน้องเมื่อกี้อยากจอบกินอยากกินอยากกิน มันเบอร์รี่เมาเบอร์รี่ มอนใบมอนนะคะต้นมอน
เสื้อต้มเป็ดต้มไก่กับแซ่บไปได้เลยลูก ลองมาจากกัญชงกัญชาอะไรได้นี่
โอ้เบียร์ตกสองอัน
เก็บเอาเดี๋ยวจะเหยียบ
โอ้โอ้ นี่ค่ะทุกคนเก็บแป๊บเดียวเมื่อกี้
ไหนของเวียได้เยอะไหมลูกเอามาดู
โอ้หล่นนี้ อืมเอาลงตะกร้า
นี่นี่ตัวนี้นี่ลูกสุกแล้วนี่
หมดแล้วก็
อย่าปล่อยมันดีดขุมตาไปอิ๋วเด้อ
อืมดกมาก
ปล่อยก่อนลูกต้องหน้าไหม หมดหรือยัง
อืม หน้านั้นไงมันเบีย นี่อุ๊ยไข่มดแดง โดนแน่ไข่มดแดง นี่ค่ะ คุณแม่ก็
สวัสดีค่ะ
โอ้นะคะนี่เขาเรียกว่าต้นลูกอะไร
ถ้าภาษาผู้ไทยเฮาก็เอิ้นต้นม่อน
ต้นม่อน อันนี้คือลูกม่อนมะม่อน
มะม่อน
มะหม่อนนะคะ มะหม่อน นี่ค่ะทุกคนมะม่อนของเฮาเนาะภาษาไทยเจอว่ามะม่อนได้แต่ภาษาทางการนี่บ่เอิญบ่แน่ใจว่าเอิญว่ามากอย่างเวียเรียกอะไรรู้ไหม หม่อน ฮะ หม่อนครับ เรียกหม่อนเฉยๆอ๋อแล้วได้เยอะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะรอไปเบิ่งอันมักซิดาจักน้อยแล้วค่ะไปเบิ่งมักหุ่งว่ามันสุกแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังอันโจ๊กกันซะเฮาอยู่กะเดี๋ยวไปดูค่ะทุกคนบรรยากาศนะคะ
นี่ค่ะทุกคนเบิ่งมะคุ่งของเอาซุกแล้ว
หมุนหมุนได้น้องเวียหมุนได้
อ่ะเบียร์
ตัวนี้ให้เวีย
หมุนหมุน
ให้เวียหมุนเอา
มาหมุนทางนี้สิ
หมุนสองมือ
<laughs> พี่จะเก่งไหมหมุนทางนั้น
ตัวนั้น หมุนสองมือลูกมันจะหล่นมือ
เออ
อันนี้คือสุกแล้ว นี่มะคุ่งของเฮากะ สี่ต้นนี้ก็คือ เอาไว้เป็นห้อยอันนี้เลยยัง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 นะคะ อันนี้ก็สุกแล้วสุกแบบสุกเลย อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ หรือเปล่าหรือราชดำเนินนี่ไง สุกมากเหลืองเออหือเลย เหลืองเออหือเลยค่ะทุกคนอุ้ยยางย้อยใส่ตัวเองเด้อ
อืม
ไปเราไปเดินไปดูบักซิดานิดนึงทุกคน
ไป
มาเบิ่งเขาว่ามักซิดาเฮานี่เป็นเอาเลยคือกันดินโทมไปย่าง เดียวไม่ใช่ตัวนี้มันสุกก็บอกแกะดู
ไปแกะด้วยลูก
มาแกะดูบักซิดาเราเร็ว ตรงนี้ เด็ดเอายังยังมันน้อยอยู่เลย
ออกมาเลยลูกแก่แล้ว เล็กอยู่แต่มันแก่
เด็ด
สีมันน่ะเดี๋ยวมันจะเน่า เอาออกถุงออก นะแบบนี้
เออหน่วยนี้เลยค่ะเบียร์ นี่มีอีกหน่วยหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีหลายหน่วย
อืมไปแกะ
มาซิดา ไร้สารพิษนะน้องเบียร์แกะอันนี้ดูเลยครับผม โอ้อันนี้แมงกินนิดนึง
อืม เด็ดออกมาเลยลูก
แต่ก็น่าจะกินได้อยู่ฝั่งนู้น อ่ะใส่ไว้ครับ
อ่ะ
ส่วนต้นนี้นี่ ต้นนี้นี่คืออัน โอ้ย ต้นนี้นี่คือขี้ดินอันนั้นหน่อยหนึ่งเนาะมันยังมากน้อยอยู่ค่ะที่มัดไว้ตรงนั้นเนาะดินเราก็คือแบบกองเยอะมาก ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนที่ดินของเรา ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะจากกันไปพร้อมกับกองดินแล้วก็มาเก็บผลไม้ที่เอ่อโคกหนองนาของเรานะคะ ก็มีทั้งมะม่อนมะซิดา มะนาว มะฮุ่งมะฮุ่งซุกนะคะ ก็คือเล่นดินนี้คืออันนั้นของเด็กน้อยเลยนี่ชอบมากนะสมัยเด็กน้อย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ด้วย ก็รอติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้า น้องสีนุ่นหรือน้องเวีย หรือทีมงานโคกหนองนาของเรานี้จะมีกิจกรรมหรือภารกิจอย่างที่โคกหนองนาก็ให้ เอฟ ซี พาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันพร้อมเดินแล้วก็คอยติดตามซีรีส์ขุดดินเฮานี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันน่าจะมีหลาย อี พี หลายคลิปมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย ไป ไปกันเถอะ รถดินมาแล้วนะคะ รถบรรทุกน้อยมาแล้ว อันนี้ก็ต้น